ประเภทงานวิจัยที่จะต้องขอรับรองจริยธรรมการวิจัยในสัตว์นะครับ การเลี้ยงและใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์และสัตว์ สร้างความก้าวหน้าทางวิชาการด้านการแพทย์ การสาธารณสุข งานชีวการแพทย์ ทั้งงานวิจัย งานทดสอบ งานผลิตชีววัตถุ และงานสอนเพื่อการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ พ.ศ. 2558 เป็นกฎหมายเพื่อกำกับดูแลและส่งเสริมการดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ของประเทศ ให้สอดคล้องกับหลักจรรยาบรรณและมาตรฐานสากล เพื่อคุ้มครองชีวิตและสวัสดิภาพของสัตว์ ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาการของประเทศ ตลอดจนส่งเสริมให้นักวิจัยได้มีผลงานอันเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศต่อไป การตราพระราชบัญญัติสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ พ.ศ. 2558 ขึ้นใช้บังคับ เพื่อกำกับดูแลและใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ในประเทศไทย ให้สอดคล้องกับจรรยาบรรณการใช้สัตว์ และเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการของประเทศครับ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพรบสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ 2558 กันนะครับ มีสาระสำคัญที่สรุปได้ดังนี้ 1. ในพรบนี้ได้มีการกำหนดบทนิยามคำว่า สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ หมายความว่า สัตว์ที่มีการเลี้ยงหรือมีการนำมาใช้เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ตามชนิด และประเภทที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง สัตว์หมายความว่า 1. สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังซึ่งไม่ใช่มนุษย์ 2. ตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังซึ่งไม่ใช่มนุษย์ที่เกิดขึ้นหลังจากไข่ได้รับการผสมกับเชื้ออสุจิจนผ่านระยะเวลาที่มีการเจริญเติบโตจนถึงครึ่งหนึ่งของระยะเวลาของการตั้งท้องหรือการฟักตัวของไข่แล้วแต่ชนิดของสัตว์ 3. เซลล์ของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังซึ่งไม่ใช่มนุษย์และไม่ใช่เซลล์สืบพันธุ์ที่สามารถพัฒนาเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นตัวอ่อนหรือเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของอวัยวะต่อไปได้โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมไปจากเดิมและข้อ 4 สิ่งมีชีวิตอื่นที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่ามีระบบประสาทรับความรู้สึกความเจ็บปวดตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง และต่อไปนะครับเรามาดูความหมายของคำที่สำคัญดังต่อไปนี้ครับ งานทางวิทยาศาสตร์หมายความว่า งานวิจัย งานทดสอบ งานผลิตชีววัตถุ งานสอน งานทดลอง การดัดแปลงพันธุกรรม การโคลนนิ่ง การทำเซลล์ต้นกำเนิด ที่มีการดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ได้หมายความถึงงานที่มีการดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ ตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงโดยข้อเสนอแนะของคณะกรรมการ การดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์หมายความว่า การนำสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์มาเลี้ยง ใช้ผลิต หรือกระทำการใด ๆ เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ ใบอนุญาตหมายความว่า ใบอนุญาตใช้สัตว์เพื่อผลิตสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ แล้วแต่กรณี และสถานที่ดำเนินการหมายความว่า อาคาร สิ่งปลูกสร้าง หรือสถานที่อื่นใดที่มีการดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ และให้หมายความถึงพื้นที่โดยรอบอาคาร หรือสิ่งปลูกสร้างที่มีการดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ด้วย ทั้งนี้ในมหาวิทยาลัยบูรพาของเรา มีสถานที่ดำเนินการทั้งสิ้น 6 สถานที่ดำเนินการซึ่งนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาจะต้องมีการระบุหมายเลขนะครับในการที่จะลงรหัสสถานที่ดำเนินการร่วมด้วยครับ และเพื่อให้การดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับพรบสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ พ.ศ. 2558 มหาวิทยาลัยจึงแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเราจะย่อว่าคกส.นะครับ โดยมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. การจัดทำแผนพัฒนาและแผนงบประมาณหน่วยเลี้ยงสัตว์ให้สอดคล้องกับจรรยาบรรณและมาตรฐานการเลี้ยงและใช้สัตว์เสนอต่อผู้บริหารของมหาวิทยาลัย และข้อ 2 การพิจารณาข้อเสนอโครงการขอใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ เพื่ออนุมัติ หรือไม่อนุมัติรวมถึงการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อเสนอโครงการการขอใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ 3. ติดตามกำกับดูแลการดำเนินการต่อสัตว์นะครับที่ได้รับการพิจารณารับรองแล้ว และพิจารณาแก้ไขระงับยับยั้งหรือยุติโครงการในกรณีที่โครงการที่เสนอเข้ามาไม่เป็นไปตามข้อเสนอโครงการ ข้อ 4 กำกับดูแลให้มีการดูแลสุขภาพโดยสัตวแพทย์ประจำสถานที่ดำเนินการ ข้อ 5 ตรวจสอบและกำกับดูแลสถานที่ดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานและจรรยาบรรณ ข้อ 6 จัดทำแผนและดำเนินการให้มีการพัฒนาบุคลากรและทั้งนี้มีการอบรมเป็นประจำทุกปีนะครับ ในข้อ 7 จัดทำแผนและดำเนินการเผยแพร่ความรู้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณและพรบสัตว์ที่มีการปรับปรุงเป็นประจำทุกปี ข้อ 8 การจัดทำมาตรฐานวิธีการปฏิบัติงานหรือ SOP ของคณะกรรมการคกส. ข้อ 9 จัดทำรายงานการดำเนินการต่อสัตว์ทุก 6 เดือน ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้มีการดำเนินการเพื่อส่งต่อรายงานต่อสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประจำทุก 6 เดือน ข้อ 10 ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการจรรยาบรรณของมหาวิทยาลัยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ ข้อ 11 เสนอผู้บริหารมหาวิทยาลัยเพื่อแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อช่วยพิจารณาโครงการตามความจำเป็นและความเหมาะสม และทั้งนี้ในข้อ 12 ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการต่อสัตว์ ต่อไปนะครับคือขั้นตอนในการยื่นข้อเสนอโครงการวิจัย เพื่อขอการรับพิจารณาจากคณะกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการต่อสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ โดยมีขั้นตอนที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. นิสิตสามารถดาวน์โหลดเอกสารหลักการที่ต้องยื่นได้ที่กองบริหารการวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งเป็นเว็บไซต์งานมาตรฐานการวิจัย โดยเอกสารจะประกอบไปด้วยแบบฟอร์มการขอใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ หรือ Animal Care and Use Protocol ดังต่อไปนี้ 1. สัตว์เกษตร Agricultural Animal Study Protocol 2. สัตว์น้ำ Aquatic Animal Study Protocol 3. สัตว์ทดลอง Traditional Laboratory Animal Study Protocol 4. สัตว์ตามธรรมชาติ Non-Housing Animal Procedure และ 5. สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์สำหรับการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยบูรพาครับ